วันนี้ครับ how to ทำจี นี่วิกกี้เขาเป็นผู้ลงมือนะครับ เริ่มจาก
นี่เป็น ginger ครับ
ขิงนะครับ แล้วก็ ตำ นี่คือต้มน้ำไว้ให้เดือดเลย ใส่ขิงลงไป ขิงแก่
ใช่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะ ใส่
นี่คือผงชา
ใช่ครับ
หอมมากอ่ะ
หายชานะครับโกหกแล้วแต่ไม่เป็นไร
อร่อยขึ้น
อร่อยอร่อย feeling เป็น Starbucks นะครับ นี่นะก็
อ๋อใส่ลงไปอย่างนี้แหละ ใส่ชูการ์ เพิ่มความหวานในตัวคุณ
Spice.
ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เราทานกันชาอินเดีย นี่เลย ตุดยอด แก้มเพิ่มมูลค่า <laughs> อร่อยขึ้น 30% เนี่ย